แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ เห็นหินมากมายแบบนี้พี่อากาศแน่นอนในหัวข้อ ความรักจากนี้จนถึงวาเลนไทน์นี้จะเป็นยังไง จะนกไม่นก จะมีคู่จะสละโสด จะเหงาหรือจะขึ้นคานให้หินมาทำนายกันค่ะ หินกองแรกนะคะ หินอาเกต หินกองที่สองราบาโตไลท์หินกองที่สามนะคะ ก็คือมุกดาหาร สีแดงกองแรกหินอาเกต สีที่กองที่สองราบาโตไลท์หินสีเหลือบเขียว และกองที่สามหินสีใสมุกดาหารนะคะ ให้คำทำนายนี้คือ general reading คือการทำนายแบบภาพรวมโดยรวมทั่วไปนะคะ อย่าไปอินกับมัน ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแม่ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจนกว่าจะได้คุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ แล้วค่อยว่ากัน และที่สำคัญเลยขอการกดไลค์ขอบคุณการกดไลค์การกด subscribe การกดแชร์ต่างๆนะคะ กับพี่อากาศในหัวข้อ ในจากนับจากนี้จนถึงวาเลนไทน์ความรักจะเป็นเช่นไร ต้องบอกก่อนว่ามันสามารถใช้ได้ในวาเลนไทน์ทุกๆปีนะ ไม่จำเป็นต้องปีนี้เนาะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะปีหน้าก็ลองเปิดมาดูใหม่ก็ยังได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ อย่าถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าเขาหน้าตาเหมือนเธอ โอเค เรามาเลือกกองแรกกันเลยนะคะ ขอบอกว่าวันนี้ใช้ไพ่สองสำรับนะคะ เป็นสำรับ Mystic Fairy กับอ่า Tarot of Sexual นะคะ อ่า Tarot เจอลา Magic Sexual อาจจะมีภาพสิบแปดบวกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาเลือกเลยนะคะ หินกองแรกคือหินอาเกต จะเหงาจะโสดจะมีคู่จะนกหรือยังไง เรามาดูพลังงานโดยรวมกัน โอ้ Five of Wands Ace of Swords King of Pentacles The Magician The Moon The Death ดูทรงแล้ว Ace of Cups คนที่เลือกกองนี้กองแรกคือหันหลังให้กับความรักที่แท้จริงแล้วอะเหมือนกับไม่สนใจในความรักประมาณว่า Valentine's แล้วไงอะได้ดอกไม้แล้วไงอะก็แค่ดอกไม้ปะวะคืออารมณ์แบบก็แค่ดอกไม้ปะวะคือนางก็มีกำแพงกั้นกับความรักค่อนข้างสูงแล้วก็เน้นในเรื่องของงานจนไม่มีเวลาที่จะไปหาแฟนและที่สำคัญเลยคือนางไม่ได้สนใจกับความรักเลยนางคิดว่าตัวฉันเก่งพอตัวฉันดีพอตัวฉันมีอะไรเพียบพร้อมมากกว่าความรักฉันเชิดสายและฉันก็หันหลังให้กับความรักเพราะได้ Ace of Cups คือการหันหลังให้กับความรักโดยโดยแท้จริงคือเหนื่อยแล้วกับความรักแล้วก็ณเวลานี้ฉันมีอะไรที่ต้องทำให้มากมายวาเลนไทน์ก็คือวันที่อ่า นักบุญเซนต์วาเลนไทน์เสียชีวิตไม่ใช่การแสดงออกความรักเว้ยนี่คือคนที่เลือกกองแรกคิดว่าการแสดงออกความรักไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่นี่ฉันจะรักใครชอบใครฉันก็แสดงออกไปเลยก็ได้เชิดๆสวยๆเอาง่ายๆคือคนที่เลือกกองแรกก็ยังโสดต่อไปในช่วงพลังงานในตรงนี้นะคะและไพ่เนี่ยมันก็คือนี่ สิบเหรียญคือฉันเน้นเงินจริงๆฉันไม่สนใจขนาดผู้ชายเดินออกไปแล้วเห็นไหมให้ดูเนี่ยก็แล้วไงอ่ะฉันมีความสุขเป็นของฉันฉันไม่ได้สนใจกับความรักเลยณเวลานี้ฉันเพียบพร้อมฉันอยากรวยฉันอยากรวยสวยมากฉันอยากมีเงินฉันอยากมีสิ่งต่างๆที่เพียบพร้อมอำนวยความสะดวกสบายและไม่จำเป็นต้องมีความรักเหงาค่ะแต่ไม่จนอย่างที่เป็นคอนเซปต์ของแม่เลยเหงาได้แต่ห้ามจนแล้วก็พร้อมที่จะแบบทำงานพร้อมที่จะลุยวาเลนไทน์ก็ไม่ได้ทำให้นางสั่นสะท้านเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะจนถึงวาเลนไทน์คุณยังโสดไปก่อนนะคะเพราะว่าบ้างานนั่นเองโอเคค่ะกองที่สอง Labradorite นะคะหินเหลือบเขียวแบบนี้นะคะเรามาดูกันว่าเราจะโสดเราจะมีคู่หรือจะสละโสดไหมในช่วงของวาเลนไทน์ Five Four of Cups Nine of Cups อืม Two of Swords มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ Queen of Swands ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากสำหรับคนที่เลือกกองนี้ Ace of Cups หนึ่งถ้วย Six of Swords หกดาบ Four of Wands ต้องบอกก่อนว่าอ่ามีโอกาสลุ้นนะคะว่าจะมีคนเข้ามาเพราะว่าวาเลนไทน์คุณน่าจะมีโปรแกรมไปเที่ยวหรือในลักษณะเออไปฉลองกับเพื่อนแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบหรือแม้ในช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าตัวของคุณลูกเองอ่ะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักคือขอขอดูไปก่อนแล้วกันถามว่าตั้งแต่ความรักในช่วงนี้จนถึงวาเลนไทน์เป็นยังไงมีคนเข้ามาหามีคนเข้ามาคุยแต่มันเหมือนเรายังไม่สนใจเรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโลเลฉันจะสละโสดหรือยังไงดีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองมีเด็กเข้ามาหรือเป็นรักต่างวัยเข้ามาขายขนมจีบกับคุณนะแต่คุณเลือกไม่ได้คุณแบบ ไม่เอาฉันยังติดเพื่อนฉันยังติดความอิสระในความโสดอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะนกไม่นกหรือโสดไม่โสดอันนี้กองที่สองเลือกได้เลยคือมีคนเข้ามาหาคุณเพียงแค่ว่าคุณจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองและขอใบสรุปค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งดาบ โอ้ erotic หน่อยคือตัดสินใจเองเลยอ่ะเหมือนเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะว่าจะเอายังไงไพ่บอกว่าจริงๆแล้วว่าความรักที่ที่ผ่านมาหรือแม้ความรักในตอนนี้มันอยู่ที่คุณแต่คุณน่าจะเลือกเป็นโสดมากกว่าเพราะว่าความรักอิสระหรือในลักษณะที่แบบไม่อยากเจ็บแล้วอ่ะน่าจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังห่วงความโสดตัวของคุณลูกเองยังห่วงความโสดยัง ยังไม่อยากพร้อมจะมีใครแต่ถามว่าจะได้รับดอกกุหลาบไหมก็อาจจะมีได้รับอ่า Happy Valentine's Day นะแต่ว่าในเรื่องดอกกุหลาบหรือของขวัญอันนี้ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณคิดจะเลือกเดทกับใครก็แล้วแต่แต่สุดท้ายคนที่เลือกกองที่สองอ่ะแม่ก็เลือกกองที่สองนะก็คือแบบมีคนเข้ามาแต่ก็ยังสวยๆเชิดๆไปก่อนละกันยังไม่ได้แบบว่าใส่ใจในเรื่องของความรักมากนะคะโอเคเรามาดูกองที่สามนะคะมุกดาหารความรักของวันตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงวาเลนไทน์จะเป็นยังไง The Lover โอ้จริงๆอาจารย์ก็แอบเลือกกองสามนะ แต่แบบกองสองดีกว่า Six of Cups การกลับมาของคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ หรือรักต่างวัย Three of Swords การรอคอยอะไรบางอย่างจากแดนไกล หรือรอคอยคำตอบ Ten of Cups โอ้ Seven of Pentacles มีคนศึกษาดูใจอยู่นะเนี่ย Six of Swords หกไม้เท้า และ The Wheel of Fortune น่าจะเป็นแฟนเก่าของคุณอาจจะกลับมาหรือลักษณะคนเก่าๆ คนคุยเก่าๆของคุณจะกลับมาถามว่าคุณจะสละโสดในช่วงวาเลนไทน์ไหมมีลุ้นมากไพ่กองที่สามเป็นไพ่ที่มีลุ้นมากที่สุดสำหรับการสละโสดวาเลนไทน์อาจจะมีแฟนเก่าหรือในเรื่องคนรักเก่าๆหรือคนคุยเก่าๆจะกลับมาหรือแม้กระทั่งคุณเนี่ยแหละจะไปออกเดทใหม่ในช่วงวาเลนไทน์มี plan จะไปออกเดทใหม่นะคะแต่ถ้าคนที่โสดสนิทก็จะมีคนเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นเพื่อนอยู่ในอดีตมาสารภาพรักคุณหรือในลักษณะที่คนคุ้นเคยคนเคยสนิทเข้ามาหาคุณและ Wheel of Fortune น่ะคุณจะได้รับข่าวสารดีๆจากในวาเลนไทน์แบบเธอเป็นแฟนกันไหมหรือเธอเราลองมาคุยกันไหมมีการเปิดใจให้กับในวาเลนไทน์นี้นะคะเป็นกองที่ happy มากเดี๋ยวเราขอดูสรุปซิ เนี่ย The World อ่ะ คือมีความสุขมากกับในวาเลนไทน์เพราะฉะนั้นนะคนที่เลือกกองสามน่าจะสละโสดหรือมีใครมาสารภาพรักกับคุณแน่นอนหรือไม่ฉะนั้นก็คุณอาจจะไปสารภาพรักกับใครหรือบอกความในใจแล้วคุณอาจจะ happy กับเขาก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สามน่าจะเป็นคนที่ happy ที่สุดในวาเลนไทน์นะคะยังไงก็แล้วแต่พี่อากาศคือการเล่นเกมแบบสนุกสนุกเนาะคนบอกว่าแม่หนูนกอ่ะเลือกกองที่สามอ่ะไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยคุณลูกลองมองตัวเองดีๆว่าเราพร่องตรงไหนแล้วลองมองดีๆว่าเราเปิดใจหรือยังสุดท้ายท้ายสุดความรักอยู่ที่การเปิดใจและการทำตัวให้สวยรวยหล่อไม่ใช่แค่ว่าเราจะรอให้หมอดูทำนายว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแต่ไม่เคยอาบน้ำสระผมคนก็เดินหนีไปนะลูกนะ First impression คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแม่ถึงบอกเลยว่าเหงาได้แต่ห้ามจนเมื่อเรามีเงินเราสามารถทำสวยได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆคนที่เลือกสามกองนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่ความรักคือสิ่งที่สวยงามค่ะความรักไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนต่างหากที่ทำความให้ความรักเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเหงาได้แต่ห้ามจนเพราะความจนมันน่ากลัวจ้า